ครับสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็พามาตกปลายังหมายคลองธรรมชาตินะครับผม หมายนี้ก็ไม่ได้ไปไกลนะฮะก็มาหมายคลองหลังบ้านเลยนะครับผม เนี่ยให้ดู หลังบ้านเลยนะครับดู อันนี้บ้านผมนะครับ ส่วนถัดนู้นจะเป็นบ้านป้านะครับผม ก็ ตกหลังลงจอดรถเนี่ยครับผม นี่ สภาพหมายเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็จะสะพานนะครับผม นี่ผมตีเข้าใต้สะพานคันหนึ่งแล้วก็ตี สับไปสับมานะครับผมเพราะคลองไม่กว้างนะครับผม ตีได้ไม่ไกลก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีเรือเข้ามาหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเรือวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูนะช่วงเย็นนะตอนนี้ลงเหยื่อไป 3:30 นนะฮะ ก็ลองตกถึงช่วงเย็นดูจะเป็นยังไงนะครับผม เผอิญว่าวันนี้ก็มีเวลาว่างช่วงเย็นด้วยนะฮะก็ ไม่ได้ออกนอกสถานที่ก็เลยตกหลังบ้านดูนะครับผม เป็นหมายที่ไม่ได้อ่อยเลยนะครับผม ปกติผมจะตกแล้วเคยตกแล้วมันไม่ค่อยกินนะก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับผมตอนนี้น้ำมันขึ้นมาสูงนะเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับก็ลองมาตกสดๆดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับผม ครับผม ดึงคันกระจกเลยอะ ปลาอะไรวะ ไม่อยู่นะฮะ <laughs> โอเคครับ อย่างน้อยก็มีตัวมาดึงฮะ รอลุ้นกันครับผม ฝนมาแล้วครับผม ยังไม่ได้สักตัวเลย ฟ้าร้องหึ่มๆนะ หมดคันไปทีเดียวนะฮะ ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกัน มาวัดแล้วก็มันหลุดไปแล้วนะ ฟองขึ้นเลยในน้ำ ก็รอลุ้นต่อไปครับผม มาหนึ่งแต้มครับผมตะเพียนครับ ยามเย็นนะ ฝนจะตกแล้วด้วยเนี่ย นึกว่าจะไม่มีกินแล้วนะฮะ ก็ยังได้หนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า จะตกหรือเปล่านะฮะ ก็ รอดูครับเผื่อจะมีแต้มเพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะ ก็รอลุ้นต่อไปนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม 5:30 กว่าๆนะครับผม หลังบ้านผมนี่เองนะ บรรยากาศดีมากเลย ไม่มีเสียงรบกวนนะ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม ก็ตกปลาพักผ่อนนะครับผม บรรยากาศชิลๆแบบนี้ หาที่ไหนได้นะครับ โอเคครับ ก็ติดตามรับชมกันต่อครับ นี่ครับผมปลายี่สกได้ตัวหนึ่งฮะวันนี้ นี่ฮะ กินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะตกเบ็ดทิ้งไว้นะครับผม เอาเมื่อวานได้แค่แต้มเดียวนะครับวันนี้ก็เลยมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เห็นคันมันโยกๆนะนี่ โอเคครับผม นี่ผมลงไว้คันหนึ่งลงไว้2คันกินคันหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยปลามุดเข้ามาในตอนะ
โอ้ตายแล้ว ต้องลงเรือแล้วงั้นน่ะ
ปลาพามุดเข้าในตอ เดี๋ยวต้องลงเรือนะฮะ ปลาพาเข้าไปในผักบุ้งนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอยู่เปล่าลองไปดูนะ
จอมกินอยู่กลางบ่อเหรอ
ไม่ทันไม่ได้ดูตกทิ้งไว้
ค่อยสาว
ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย มุดไปไหน ไม่รู้อ่ะ
เบ็ดไปด้วยไง
ไม่เบ็ดก็อยู่นี่แหละ
มีเสียงกระบุ้งไหม โอ้ลากเข้ามาข้างในเลย
พันกระตอ โอ้เข้าไปข้างในเลย
ยืดกว่าแล้วค่อยถอดกับกุ้งข้างๆสายเด็กอะ
โอ้ โห
แม่งมากันอีก ถึงตลิ่งเลย
แล้ว ได้กับตัวเมื่อกี้ นี่ครับผม ยี่สกนะฮะพาเข้าไปพันตอ ตัวเล็กกว่าตะกี้นะครับผมแต่ก็มีตัวนะฮะ เอาเรือลงมา เคลียร์เลยนะครับผมกะว่าจะไม่มีตัวอยู่นะ อันนี้ก็เป็นของวันที่2นะครับผม ตัวตะกี้ไม่ทันได้วัดนะเห็นเบ็ดมันเฉียงๆผมตกทิ้งไว้นะไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับผมเอากล้องมาตั้งไว้แหละแต่ว่า ไม่ทันเห็นตอนมันกินนะ แต่อยู่ทั้ง2ตัวนะผมตกแค่2คันเอง แหมพอมีตัวอยู่เหมือนกัน ตกช่วงเย็นไม่ค่อยกินนะฮะมาตกช่วง เนี่ยช่วงกลางวันเนี่ย น่าจะพอลุ้นนะครับผม โอเคครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมรวมกับเมื่อวานนะวันนี้ก็3แต้มนะครับผม นี่ โอเคครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ